สวัสดีจ้า สวนใกล้บ้านอีสานไลฟ์สไตล์มาแล้วจ้ะ วันนี้ภารกิจวันนี้ก็คือรดน้ำผักนะคะ ปลูกมันแก้วแล้วก็กู้หัวกระเทียมนะจ๊ะ เพราะว่าควรแก่เวลาที่จะต้องเก็บหัวไปทำพันธุ์และไว้รับประทานแล้วจ้า นี่ ต้นล่มหมดแล้วนะคะ เพราะว่าแม่เราปลูกผักกะหล่ำ ผักกาดขาวแซมไว้นะคะ ก็เลยเป็นสีงำๆกันแหน่จักหน่อย นู่นนะคะ กำลังขุดหัวกระเทียมอยู่จ้า สายๆวันนี้ร้อนมากที่ชัยภูมินะคะ ฮึบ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  ผักกะหล่ำก็กำลังห่อหัวให้นะจ๊ะ อุ้ย หัวนั่นหัวใหญ่แล้วนะคะ นู่น หัวใหญ่ละ ช่วงนี้เป็นการเก็บผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาวก็สิพอเก็บขายได้อยู่เนาะ หลังจากผักกาดขาวก็สิเป็นรอบของกะหล่ำนะคะ นี่ เก็บหัวกระเทียมนะจ๊ะ สายๆของวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ หัวกระเทียม
จับหัวมัน
เก็บยากแหน่จักหน่อยนะคะ เพราะว่าดินแก่นนะจ๊ะ มันแข็งนะคะ ต้องไม้จิ้มเอาเนาะ หัวก็พอใช้ได้อยู่เนาะแม่เนาะ
หัวใหญ่อยู่เด้กะ
เอาคุณแม่โชว์ท่านผู้ชมหน่อยจ้า หัวกระเทียมนะจ๊ะ
ใหญ่อยู่ ใหญ่เติบอยู่ ว่ามันก็แก่นโพดเนาะ มันแก่นอีหยังก็ดอกกระเดีย
มันเป็นดินเหนียวเด้ก็ว่า บาดที่นี่ก็เลยแก่น ก็เลยเหนียว ติดคัก นู่น ฝั่งนู้นก็จะเป็นผักกะหล่ำกับผักกาดขาวนะจ๊ะ คู่คะน้าคู่นี้เนาะ นะคะ รดน้ำช่วยกันสองแม่ลูกนะคะ พูนฝั่งพูนนะคะ เห็นแต่เปลือกใบผักกาดขาว ก็จะเป็นคู่คะน้าผักกาดขาวนะคะ คู่คะน้านั่นนะ พาท่านผู้ชมมาชมนะจ๊ะ สวนใกล้บ้านอีสานไลฟ์สไตล์จ้ะ อุ๊ย มุมนี้คือทรงงามแท้ล่ะ นะจ๊ะ นี่เราใช้กิ่งไม้นะคะ งัดขึ้นมาเพราะว่าถ้าเราดึงแต่ต้น มันจะขาดนะคะ หัวก็จะไม่ขึ้น เพราะว่าดินมันแน่น ผลผลิตกระเทียมของเราในปีนี้นะจ๊ะ
หาตัว
แม่ยอดผักอันนั้นเฒ่าแล้วไปนั่นเป็นตาเอาบ่
ปวดขา พอกินอยู่อันนั้น
เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวไปถอนหัวผักกระเทียม ซอยกันกับ แม่เราก่อนนะคะ จะได้เสร็จเร็วๆนะจ๊ะ
ก็เป็นเพี้ยแท้เปล่า
เก็บผักกาดขาวกันจ้า ฮึบ
เป็นเพี้ยวะ ก็ได้นะก็ ไม่รู้ว่าเป็น มาดีกว่า มันก็น่า
เออ ซุ่มแหย่ๆกันนี่แหละ
เป็นเพี้ยแหย่กัน เป็นเพี้ย
นี่เด้แม่ หัวอันหันมาหาทางเก่านี่แม่ นี่ ใหญ่แล้วเด้นี่ นี่ นี่ นี่หัวนี่
นี่นะ
เออ เก็บผักกาดขาวนะจ๊ะ เก็บใส่แดดเลย เพราะว่าภารกิจหลายอย่างนะจ๊ะ
ว่าอะไรคะ
หัวใหญ่ๆนะจ๊ะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ ย่านมันเสียก่อนเนาะ ย่านใส่กลางมันเน่านะคะ แปลงพี่ อื้อหือ หัวยางใหญ่เลยนะคะ พันธุ์หนักเนาะ เขาเจ้าเอิ้นพันธุ์หนักเนาะแม่เนาะ มันสิมีอันพันธุ์อีกแบบนึง หัวแบบรีๆยาวๆ แต่อันนี้มันจะเป็นแบบทรงกลมนิดๆนะคะ แน่นๆหนักๆ เพิ่นเขาเจ้าเอิ้นว่าพันธุ์หนักว่าซั่นนะคะ นี่ อันนี้ถ้าอากาศร้อนเราจะเจอปัญหานี้นะคะ ก็คือนี่ มันสิแตกจั่งซี้ แล้วก็บ่เป็นหัวนะคะ บ่ห่อหัวเนาะ
มันฮ้อน
นะคะ นี่ หัวหนึ่ง
มันสิไม้ออกมันก่อน
นี่เด้ นี่ นี่แม่ นี่ อันนี้
เนี่ย บ่หลายแล้วหรือกะ
หลายแล้ว โยก่อนบ่
เดี๋ยวก่อน
อือหือ ร้อนๆ แดดเปรี้ยงๆเลย อือหือ คุณแม่ชูนะ อันหัวแกะใบข้างนอกออกแล้วนะคะ เราจะได้ประมาณนี้ นี่ ใหญ่ ใหญ่ๆเลยเด้อจ้า
นี่มันเน่าหรือมันกลายเป็นแบบเนาะ
แม่นตัดรถแม่
อันนี้เป็นยังไง
นี่ อันนี้คือเป็นยอดลวกๆ
ที่งาออกคือการเอาเนี่ยเกียว
นี่คือเป็นยอดลวกๆ อันนั้นก็เอา
เอาแม่หัวสิบมาสิบไปเลย
นี่ อันนี้คือยอดลวกๆนี่แม่เบิ่งดูนี่ เป็นจั่งใดนี่
ไง
นี่ นี่
อันเนี้ย
อ้อ เป็นหยังคือเป็นซั่น
อย่าลวกมัน เขาจะไปเบิดบ่บัดนี้
พอละก็ว่า อยู่ไว้ก่อน
เขาก็หัวสิบหัวบ่เอาไปนะ
พอแล้วนั่น อยู่พุ่นก็ 3-4 แล้ว พี่อีกวางอยู่นี่อีกนี่ ไปเดี๋ยวเราค่อยไปแต่งอยู่ในร่มมันร้อน <laughs> แต่งใบมันอยู่ในร่มอีกเทื่อนึง ร้อนมากนะจ๊ะ
มันก็เขาห้อมโอ้ยฮ้อนนะ อันนี้มันเป็นยังไงน่ะ
พอเอาเก๋าแต่ว่าแม่เอาถุงปุ๋ยมาใส่จากอัน
มีเท่านั้นนี่ล่ะ
ใส่หัวกระเทียมไปเหรอ
ป้าขนาดนานเดียวเนาะ
สะออนผักติบัดนี้ <laughs> สะออนผักกันบ่
ตอนผักถึงมาไว้ งามไม่ใส่
เด้พี่แม่ ตัดไว้อีก3หัวเปียวบ่ทันได้ลิอ่ะ
มันจะเผาบานได้สูง สี่หัวด้วยเนี่ยกัน
อืม
นี่ก่อน อันนี้เป็นเพี้ยนะกะ มันหนากันเนี่ย
แม่น มันแหย่กัน
เพี้ยเป็นมัน
ถ้าแหย่กันสิเป็นลักษณะนั้นเนาะ
เน่าในหรือเนี่ยไม่ออกค่ะ
ถ้าแหย่กันนั่นแมงอิหยังก็สิมักส้น แมงบ้งก็มักเด้
เพี้ย
คันแหย่กันนะ คันถ้าเกิดว่านี่เฮามาเอาอีกก็ได้แม่ ตอนให้แดดอ่อน
บ่ จะมีละก่อนจ้ะ ฮ้อนหลาย นี่คือพันออกสิ มันสิไม้ออกเนาะก่อนเนาะ
แม่น มันฮ้อน ฮ้อนแฮง
อากาศฮ้อนอยู่นี่น้ำไม้ออก
แม่น อากาศร้อนมากนะจ๊ะ ดูจากต้นมะม่วง ต้นกล้วยนะคะ จะเป็นเหี่ยวๆ แหน่จักหน่อย บ่น้อยแล้วเนาะ หลายเติบ
มดก็อยากเข้าอยู่เด้อ
หนีฮ้อน มดก็หนีฮ้อน มดแมงก็หนีฮ้อน ไปลี้ไปซ่อนอยู่ในอันกอผัก เหลืออีกพุ้นนะ ทางพุ้น ห้าหกหัวแม่
นะคะ
เฮาต้องเอายามมาใส่ก่อน มียามอีกบ่
บ่
จั่งใดล่ะเฮาบัดนี้
ที่ลูกบ่สิถือ
นี่เด้แม่ ย่างผ่านหัวนี่ไปหยังนี่
บ่งก่อน
เดี๋ยวก็สิถือซอย อื้อหือ ผักสะกะสะออน ฮ้อนกะฮ้อนนะจ๊ะ
มันจะไหนสิเบิด
สองหัวนี่แม่ถือ เดี๋ยวยามก็สิพายเอง โอเค
เอาไปใส่ยามพุ่น
ไปล้างผักกันนะจ๊ะ
เอาใบผักมาให้ปลาที่สระน้ำกันจ้า ใบผักกาดขาวนะคะ ที่เราเก็บมาจากสวนนะคะ ใส่ถุงปุ๋ยมาให้ปลากินนะจ๊ะ เป็นประโยชน์อีกทอดหนึ่งจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ